ประโยคภาษาอังกฤษเรียงคำจากหน้าไปหลัง ฝึกแต่งประโยคง่ายๆ ในการบอกเล่าเล่าเรื่องต่างๆ ให้คู่สนทนาฟัง สวัสดีครับทุกๆคนเจอกันอีกครั้งนะครับ EP นี้ครูจะพาพวกเราฝึกแต่งประโยคหลังจากที่ EP ก่อนหน้า เราได้ทำความเข้าใจร่วมกันไปแล้วว่า จริงๆแล้วหลักในการแต่งประโยคนั้น เราแค่นำเอาคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้มา โดยเฉพาะคำศัพท์ในกลุ่มของประถมศึกษาและก็มัธยมศึกษา มาต่อเรียงกันจากหน้าไปหลังเพื่อสร้างเป็นคำพูด คีย์ที่สำคัญก็คือคำศัพท์กลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่ชาวต่างชาติเขาชอบใช้ คนในประเทศที่ไม่ใช่เจ้าของภาษา ก็เลยได้มีโอกาสเรียนเพื่อที่จะสร้างกลุ่มของคำพูดให้สามารถโต้ตอบกับชาวต่างชาติได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครมีโอกาสได้ต้องใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยให้มีความมั่นใจได้เลยว่าคำศัพท์ง่ายๆพวกนั้นแหละที่เราควรที่จะใช้ในการสื่อสารกับชาวต่างชาติเขานะครับ ยังไม่ต้องไป ควานหาคำศัพท์ยากๆ หรือยังไม่ต้องไปกังวลว่าเราต้องสอบโทอีกให้ได้คะแนนสูงๆก่อน เราต้องรู้ไวยากรณ์เชิงลึกก่อน เราถึงจะสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ดีนะครับ ทีนี้หลักในการนำเอาคำศัพท์มาต่อเรียงกันสร้างเป็นคำพูดนั้น พวกเราได้ทำความเข้าใจร่วมกันว่า เราเรียงคำจากหน้าไปหลังได้แทบทั้งหมดเลย จุดที่เรียงสลับกันนั้น เบื้องต้นครูบอกว่าให้ระวังเรื่องของการขยายคำนามให้ยาวขึ้นเรื่อยๆ คือหลักในการใช้ adjective adjective เขาจะวางไว้อยู่หน้าคำนาม อย่างเช่น ฉันมีรถสีแดง I have a red car ฉันมีตรงเฉพาะ a red car เห็นไหมครับ รถสีแดงคันหนึ่ง ซึ่งเขาแปลจากหลังมาหน้า อีกจุดหนึ่งในการแปลจากหลังมาหน้าก็คือ เนื่องจากภาษาอังกฤษเขามีความตรงไปตรงมาในภาษานะครับ อยากทราบอะไรเขาก็จะเน้นที่คำนั้นก่อน ดังนั้นในส่วนของคำถามนั้นนะครับ คนไทยเรา กับ ประโยคในภาษาอังกฤษจะเรียงสลับกัน เราถามว่าคุณจะไปไหนคำว่าไปไหนของเราอยู่ด้านหลังประโยคเลย แต่ภาษาอังกฤษเขาจะเอาคำว่าไหนเนี่ยมาวางไว้ด้านหน้า ก็จะกลายเป็น where will you go อย่างนี้นะครับ ทีนี้ในเรื่องของการออกเสียง ครูบอกว่าอย่าเพิ่งไปกังวล พยายามออกเสียงให้ชัดที่สุด ถ้าใครกลัวก็พยายามนึกถึงวิธีการออกเสียงที่คุณพ่อคุณแม่ หรือคุณครูสอนเราตอนเป็นเด็ก พยายามออกเสียงให้ชัด พอเก่ง พอเริ่มคุ้นเคย หากเราอยากออกเสียงให้มีเสียง stress ขึ้นลง มีเสียงอักขระใด อักษรใดชัดเจน เราก็ค่อยฝึกตามบริบทของการสนทนานั้นๆนะครับ ส่วนไวยากรณ์ชั้นสูงนั้น เคล็ดลับก็คือว่าถ้าพวกเราได้มีโอกาสใช้ภาษาอังกฤษบ่อยๆเนี่ย มันจะเกิดการซึมซับ แล้วก็พวกเราก็จะรู้จักกับกาลเทศะ แล้วก็ความสวยงามของภาษามากยิ่งขึ้น คล้ายๆกับภาษาไทยเราเลย เราได้มีโอกาสเรียนไวยากรณ์หลักภาษา ก็ตอนที่เราขึ้นชั้นมัธยมแล้ว หนักๆก็คืออยู่ในตอนม.2 นะครับ ภาษาอังกฤษเหมือนกัน หมายความว่าเราควรที่จะต้องคุ้นเคยกับประโยค ฟังพูดอ่านเขียนให้ได้ประมาณหนึ่งครูถึงอยากแนะนำว่าค่อยไปแกะค่อยไปซีเรียสเรื่องไวยากรณ์นะครับไม่จำเป็นต้องเก่งไวยากรณ์ก็สามารถเก่งภาษาอังกฤษได้คล้ายๆกับเพื่อนเราที่อยู่ในสายงานบริการสายงานทัวร์สายงานที่ต้องพบเจอ ลูกค้าต่างชาติเพื่อนๆที่อยู่ที่พัทยาเพื่อนๆอยู่ที่หัวหินอยู่ที่ภูเก็ตอย่างเงี้ยบางคนแทบจะไม่ได้มีโอกาสในการเรียนภาษาอังกฤษมาก่อนเลยแต่กลายเป็นว่าพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากๆนะครับอย่างครูเองเคล็ดลับข้อหนึ่งที่ครูบอกพวกเราก็คือว่าไม่ต้องไปกลัวนะครับฝึกใช้ ครูทำงานในบริษัทต่างชาติตั้งแต่ครูจบจากมหาลัยหลังจากปี2ปีแรกก็ได้มีโอกาสเข้าบริษัทใหญ่ระดับ top 5 ของโลกในอุตสาหกรรมนั้นๆเลยจนถึงทุกวันนี้20กว่าปีผ่านไปทุกๆชั่วโมงทุกๆครึ่งชั่วโมงไวยากรณ์ยากๆครูก็ยังพลาดเลยนะครับอย่าไป มองว่าโอ้โห เราจะต้องเก่งไวยากรณ์เราจะต้อง เรียน part นี้ให้เสร็จก่อนต้องสอบ TOEIC ให้ได้สูงๆเราถึงจะกล้าโต้ตอบกับชาวต่างชาติยังไม่ต้องไปขนาดนั้นนะครับพูดก่อนแล้วเราจะรู้จุดที่เราได้มีโอกาสพัฒนาขึ้นมาทีหลังทีนี้ในส่วนของกิจกรรมการฝึกแต่งประโยคนั้นครูจะพยายามเอาคำศัพท์ที่พวกเราคุ้นเคยแล้วก็ สามารถยกตัวอย่างของประโยคจำได้ง่ายๆเนี่ยมาให้พวกเราฝึกตอนนี้ไปฝึกพร้อมกันอย่าลืมนะครับวิธีการฝึกคือการสร้างทักษะฝึกกับคลิปของครูอย่างเดียวไม่พอการฝึกที่ได้ผลที่สุดก็คือ อยากให้ทุกคนนำเอาคำศัพท์ของตัวเองที่เจอในชีวิตประจำวันเนี่ยมาต่อเรียงกันสร้างเป็นคำพูดการใช้ประโยคของตัวเองการใช้คำศัพท์ที่พวกเราต้องเจอในชีวิตประจำวันต้องเจอในหน้างานเนี่ยเป็นสิ่งที่ฝึกแล้วได้ผลที่สุดครับ ฉันจะกลับตอนนี้แล้ว I will go back now. ฉันจะกลับตอนนี้แล้ว ไม่ต้องกังวล I will go back now. Don't worry. ฉันจะขับให้คุณ I will drive for you. ฉันจะขับให้คุณ คุณดูเหนื่อยๆวันนี้ I will drive for you. You look tired today. ฉันจะใช้เงินสด I will use cash. ฉันจะใช้เงินสด ฉันไม่มีบัตรเครดิต I will use cash. I don't have a credit card. ฉันจะซื้อ I will buy.
ฉันจะซื้อ ฉันจะซื้อให้คุณด้วย I will buy. I will buy for you too. ฉันจะดู YouTube. I will watch YouTube. ฉันจะดู YouTube ฉันชอบช่องนี้ I will watch YouTube. I like this channel. ฉันจะทำงานแล้ว I will work now. ฉันจะทำงานแล้ว คุยกับคุณทีหลังนะ I will work now. Talk to you later. ฉันจะทำตามคุณ I will follow you. ฉันจะทำตามคุณ มัน work. I will follow you. It works. ฉันจะไปแล้ว I will go now. ฉันจะไปแล้ว เจอกันอีกครั้งเร็วๆนี้ I will go now. See you again soon. ฉันจะอ่านหนังสือ I will read a book. ฉันจะอ่านหนังสือ ฉันมีสอบพรุ่งนี้ I will read a book. I have a test tomorrow. ฉันจะซื้ออาหาร I will buy some food. ฉันจะซื้ออาหาร ฉันหิว I will buy some food. I'm hungry.
จบแล้วครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ อย่าลืมว่าพวกเราควรที่จะนำคำศัพท์ที่พวกเราเจอในหน้างานมาแต่งเป็นประโยค ขอบคุณ thank you ขอบคุณมากๆ thank you very much ฉันจะชดเชยคุณ I will compensate you คุณดีกับทุกคน You are nice with everybody เพราะฉะนั้น ฉันจะตอบแทนคุณอย่างแน่นอน so that I will compensate you certainly เนี่ยครับ แบบนี้พยายามแต่งเหมือนกับเราเจอคำศัพท์คำไหนที่พวกเราอยากที่จะพูดเนี่ย ก็ฝึกพูดก่อน เพื่อที่จะเป็นการสร้าง skill ให้กับตัวเอง แล้วก็เตรียมประโยคให้พวกเราพร้อมใช้ หากเราอยากรู้คำศัพท์เพิ่มเติมหรือติดคำไหน เราก็เปิด dictionary ครูจะมีวิธีในการใช้ dictionary แล้วก็เคล็ดลับที่ทำให้พวกเราจำข้อสอบจำคำศัพท์ แล้วก็รู้จักเกร็ดไวยากรณ์ ลองตามคลิปของครูดูนะครับ ตอนนี้เราวางเนื้อหาคลิปไว้เป็นตอนๆ เพราะฉะนั้นพวกเราจะได้ทราบเรื่องพวกนี้ เรื่องที่ครูใช้พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของครูเองด้วย บ๊ายบายครับ